สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำซีรีส์น่าดูเรื่อง Party A Who Lives Beside Me หรือ 住在我隔壁的甲方 เป็นซีรีส์จีนที่จะออกอากาศทางช่อง MGTV หรือ Mango TV ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้และที่ทำงาน มีทั้งหมด 24 ตอน นำแสดงโดย XieBinBin WangZiXuan ตีก้วนหัว และ จูหราน XieBinBin รับบทหลีเจ๋อหนาน ชายหนุ่มอายุ 27 ปีจากมณฑลเจียงซู เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด เย็นชาทุ่มเทให้กับงาน เป็นชายหนุ่มที่มีรูปลักษณ์สง่างาม ไม่ชอบชานม ไม่ทานเผ็ด ชอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป WangZiXuan รับบท ไปเย่เสียน หญิงสาวจบใหม่อายุ 23 ปีจากมณฑลเสฉวน เป็นนักออกแบบฝึกหัดของ 88S เธอชอบทานเผ็ด กระตือรือร้นในที่ทำงาน ดูเป็นคนขี้อายแต่ก็มักถ่อมตัวในที่ทำงาน และในชีวิตเธอเป็นคนน่ารัก แต่ชอบบ่นเกี่ยวกับที่ทำงาน ตีก้วนหัวรับบทหูหย่าหนี เจ้าของแบรนด์ร้านอาหารชื่อดัง อายุ 27 ปี เป็นอดีตแฟนสาวของหลีเจ๋อหนาน เธอเป็นทายาทรุ่นที่2ของตระกูลที่ร่ำรวย และมีแนวความคิดเป็นของเธอเอง เธอมีวิสัยทัศน์ในการลงทุน และมีความเฉียบแหลมทางด้านธุรกิจ จูหราน รับบทเหออยู่เฉิง ช่างภาพของ 88S อายุ 26 ปี ชอบซ่อนชีวิตที่ร่ำรวย เป็นคนสบายๆทั้งในการทำงานและในการใช้ชีวิต และยังชอบช่วยเหลือคนที่เข้ามาใหม่ อย่างไปเย่เสียนอีกด้วย มาต่อกันที่พล็อตเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเย่เสียน ผู้มีความฝัน เธอเป็นดีไซเนอร์ฝึกหัดของเอเจนซี่โฆษณาเล็กๆ 88S เธอไม่คิดว่าในครึ่งปีแรกในการทำงานของเธอนั้น จะไม่ประสบผลสำเร็จ และเมื่อเธอได้ย้ายที่อยู่ใหม่ก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านที่มีนิสัยแปลกๆ อย่างหลีเจอหนาน ซึ่งในตอนแรกเธอก็ยังไม่รู้ว่าเขาคือ Party A ของเธอ การพบกันครั้งแรกของพวกเขาไม่ดีเอาซะเลย ในขณะเดียวกันบอสของไปเย่เสียนได้รับงานออกแบบโปสเตอร์ชานมของบริษัทหนึ่ง ไปเย่เสียนได้คิดว่าในที่สุดโอกาสในการแสดงความสามารถก็มาถึงแล้ว แต่เธอก็ต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากจาก Party A ของเธอ ขณะที่ไปเย่เสียนกับหลีเจ๋อหนานได้คลายความกดดันในที่ทำงาน เนื่องจากความเข้าใจผิดกันกับปัญหาที่เกิดขึ้น ความรักของทั้งคู่ก็ค่อยๆเริ่มต้นขึ้น ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างที่ทำงานกับเพื่อนบ้านของทั้งคู่ก็ค่อยๆเปิดเผยออกมา อีกทั้งยังต้องเผชิญกับความท้าทายที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน แล้วทั้งคู่ก็ได้เรียนรู้ที่จะเชื่อใจกัน และพึ่งพากันในที่สุด ค่ะก่อนจบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ